สวัสดียามค่ำคืนครับนี่ครับพามาดูปลากดคังครับผมนี่ กดคังหางแดงครับจริงๆแล้วปลากดคังนี้จะหากินเวลาตอนกลางคืนนะครับ นี่ครับ นี่เลยครับ กินอาหารดีมากแข็งแรงมากนะครับกดคังกินอาหาร สำเร็จนะครับหรืออาหารเม็ด 100% ครับดูครับ นี่ครับกินอาหารดีมากนี่ครับ หลังจากที่พาดูกดเหลืองกินอาหารกันแล้วนะครับผม กดคังกดเหลืองก็กินอาหารตัวเดียวกันครับกินอาหาร เม็ดครับผมเลี้ยงไม่ยากอีกต่อไปนะครับ ดูครับนี่ ครับกินอาหารเม็ดเลยกินดีและแข็งแรงมากนะครับผม สวยงามแข็งแรงจริงๆครับ กดคังหางแดงครับสังเกตดูครับหนวดขาว ตัวสีออกดำเทาๆชัดมากครับ ครีบหางสีขาวแต่ว่าถ้าโตไปจะมีออก เป็นสีแดงนะครับผมเป็นปลาแม่น้ำนะครับปลาเนื้อดีเลยครับผม กำลังเป็นที่นิยมมากครับผมช่วงนี้ครับปลากดคังนะครับ ใหญ่ได้นะครับผมปีหนึ่งจะใหญ่ได้อยู่ตัวประมาณ10 20 30ถึง40กิโลครับคือใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับไม่หมดใหญ่ง่ายๆนะครับผมนี่ครับ สามารถเพาะขยายพันธุ์เองได้แล้วครับผมพัฒนาสายพันธุ์นะครับผม นี่ครับ ใหญ่แน่นอนครับถ้าได้กินอาหารแบบนี้ครับ เลี้ยงในบ่อดินได้นะครับผมเลี้ยงในกระชัง ในแม่น้ำในกระชังในบ่อนะครับเลี้ยงได้ครับผม นี่ครับ ลวกจิ้มครับเนื้อ เด้งเนื้อแน่นอร่อยมากครับนี่ครับ กดคังหางแดงครับ ช่วง ค่ำคืนนะครับผม จริงเวลาให้อาหารก็จะให้เช้าก็กินนะครับเช้าเย็นก็กินครับ แต่สัญชาตญาณตามธรรมชาติเขาจะ หาออกหากินตอนกลางคืนนะครับผมนี่ครับอยู่ในท่อก็มีครับสังเกตดูในท่อ นะครับในท่อนะครับเยอะมากครับจะชอบอยู่ตามโขดหินหรือว่าตอไม้นะครับผม สำหรับปลากดคังหางแดงครับวันนี้พามาดูตัวนี้ก่อนนะครับ กดคังหางแดงหลังจากที่พาไปดู ปลากดเหลืองนะครับ กินอาหารเม็ด 100% ครับวันนี้มาดูกดคังกันบ้างครับผม ขนาดไซส์ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ความยาวนะครับ2นิ้วกว่าๆนะครับผมความยาวของปลากดคังหางแดงครับ นี่ครับพักไว้อยู่ในกระชัง ในบ่อปูนนะครับผม มีช่วงนี้นะฝนจะมีตลอดครับผมลูกพันธุ์นะครับ ลูกพันธุ์ปลากดคังครับ สังเกตจากกลางคืนนะครับผมนี่จะตาออกจะสะท้อนนิดหนึ่งครับ ตาปรากฏจะสะท้อนนิดหนึ่งครับ สังเกตดีๆครับ เป็นเวลากลางคืนครับช่วงนี้ ประมาณนี้ครับผมพามาดูครับผมวันนี้ กดคังหางแดงกินอาหารครับ ประมาณนี้ครับขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ บอยพันธุ์ปลาสวัสดีครับ เยอะมากครับกดคัง